คนที่รับบทเป็นกระรอกก็คือ
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ
เขาชื่อกระรอกใช่ไหม แล้วก็
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่บรรยากาศของความม่วนซื่นโฮเซลอีกไม่กี่นาทีเลขก็จะออกแล้วนะครับ
เออเอียงบ้างเอก
เอา <laughs> บอแมนบอแมนอันนี้เด้
เอาเหรอ
ใครจะรับบทเป็นเนื้อ ใครจะรับบทเป็นเนื้อที่โดนปาดออกมาคะ คือจะงานคลิปเวียดนามขึ้น
เอ้ยไอ้คอยเบิ่งคลิปเจ้าเสมอเลย คลิปเจ้าดีดแบบ คือเจ้าแห้ง <laughs> อุ้ย
คลิปเจ้าปีผมปีขางจะได้กลับมาเลย
ไอ้จะไม่เห็นแต่คือเจ้าอีหลีเนี่ยคือเจ้าคือแห้งเลย
คือพัดจะอยู่เป็นอะไรวะ ไปว่าท่าทางเลย
บอแล้วเสือมาอยู่ดิ
ว่าเขาสิได้บทอีหยังพี่น้องครับ
ไอ้ลูกพี่เจ้าว่าต้องไปเฮ็ดเรื่องเขาดอกเจ้าเอาสไตล์เจ้าเลย
เจ้าประเทศเจ้าคืออยู่แล้ว
อุ้ย
หนาคือคอมเมนต์ แม่นของเจ้าเจ้าภูมิใจ
ภูมิใจ
นาเจ้าส่งให้
โอ้ปีนี้หนูเลย
โดยชอบ
รับบทกอลำครับพี่น้องครับ ทีมนิวเจนครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ขออนุญาต
เปิดแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แครี่นะคะ ตอนนี้เราก็ทำความเข้าใจกันนิดหน่อยเนาะ
ครับ
ตอนนี้ถ่ายได้อยู่นะคะ เราน้องเอ็มได้นะคะ ก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งสวัสดีสมาชิกที่สมาชิกที่เคยอยู่แล้ว สมาชิกสาวน้อยเก่านะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับสาวน้อยที่เข้ามาใหม่นะคะ
เจนซีหรอ
เจนใหม่นะฮะการไม่นี่นะคะเป็นวันที่แจกบทเนาะ
ประยุทธ์มาแล้ว
ประชุมกันเครียดพอสมควรนะคะ บททุกคนมีบทหมดเลยนะปีนี้แล้วก็มีเมืองให้อยู่อย่างเรียบร้อย
ประยุทธ์สวัสดีครับ โอ้ แม่แล้วเจ้าของไม่ได้ถือเขามา
ก็
โอ้
ได้ ปีนี้ก็จะสมใจกันทุกคนนะคะอาจจะมีไม่ถูกใจบ้างแต่คิดว่าทุกอย่างเลือกโดยความเหมาะสมแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็คุยกันรอระหว่างบอสโจเดินมานะคะตอนนี้บอสโจก็กำลังทานอาหารอยู่สักครู่นะคะ เพิ่งประชุมกันเสร็จจริงๆค่ะเมื่อกี้
แล้วท้าบอกว่าจะได้ถ่ายคลิปถ่ายคลิปก่อน
ใครเคยดูใครใครเคยพอจะรู้เรื่องราวของผาแดงนางไอ่ไหมตำรวจ ก็รู้กันเบิดเนาะว่าเป็นเรื่องเล่า มันก็จะมีทั้งหมดกี่เมือง มีทั้งหมดมีเมือง
ขอม
บาดาล มีเมือง
ขอม
เมืองผาแดงกับเมืองเมืองอีก
ขอม
เออพญาขอบกับสิ่งที่สามเมืองสี่เมืองกับเมืองเส้นเหยียนเส้นเหยียนไปเนาะอ่ามันก็ต้องรอดูว่าใครจะไปอยู่เมืองไหนตอนนี้ทายกันออกไหมว่าใครจะได้อยู่เมืองไหน
ไม่ออก
ไม่ออกเลยครับ
ก็ได้อยู่เมืองโกสุม เมืองโกสุมนะคะค่ะ ค่ะเมืองขอมค่ะ
เออ
เราต้องเข้าใจนะคะว่าขอมไม่ใช่เขมรนะคะเออขอมก็คือขอมเขมรก็คือ
ทำ
เขมร
<laughs>
ของคือคนไทยนะลูก
อ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวให้พ่อยุทธกล่าวกับคร่าวๆคร่าวๆและพ่อยุทธข่าวคร่าวๆค่ะเชิญพ่อยุทธค่ะ
สวัสดีลูกๆทุกคนนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับัสู่
สวัสดีคร บ
ว่าเป็น ฮอดเปิดฤดูกาลฮอดมือ ปฐมนิเทศแล้วฮอดมือ แจกบทแต่สิบ่เหลือนักแสดงจักคนบ่นะโซกันอยู่ตลอดกับบอดกับ กับครูไก่กับครูแม็กกี้ว่า ปีนี้สิเหลือซุ่มเก่าเขาจะคน เขาห้องมันยังไปเคาะแล้วเคาะอีกอะไรชื่อเขาจะมาไหมเขาจะมาไหมอยู่ ครบบ่คือซุ่มเขาครบบ่ใครเป็นเด็กใหม่บ้างลูก โอ้ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสาวน้อย
ไอ้ก็ยกมือนำเขาติพี่
คณะกันยก
ผู้ชายเด็กใหม่กูจิกอีแกมนี่กูเลยว่ามันแมนบ่อยู่
ยังกว่า
ที่จริงมีท่านเรื่องนี้ใครเคยเรียนแน่เราอยู่ในเหนียวใครเคยเรียนแน่เรา พี่เปา
ป๊าด
ฮะ
มีผู้เดียวอุ้ยอุ้ย
ปีปีนั้นเล่นเป็นพญานาคนาคินนาคานา
นี
น่ี่
ปีนั้นเป็นรับบทเป็นนาคิน
ป๊าด
ออกออกเดือก สากแปดพูนะ แต่กระลอกก้อนนี่คอนสิแจ้งบางมือก็บ่ได้ออก
เอา มันมันผ่านมาจากปีแล้วพี่เปา
ไม่ใช่ลำปีที่สองแล้วที่ปอมาอยู่
ปีที่สองปีนี้เปาหยุดอยู่เท่าไหร่
ปีแรกตอนเล่น ชาละวันหรือเปล่า
ชาละวันกับเรียน
เออตอน
เรากับอันชาละวันกับอยู่กับเมืองชาละวัน ชาละวันไก่ทอง
ปีนั้นปีนั้นพอเรียนเป็นพญาศรีสุโธปีนั้น
พญพญายุทธเก็บมาแล้วมัน
แต่คิดเบื้องหุ่นหลุดไปเนี่ยเอา
ฟันกันอันกี่คิวกับพมรวงพัน
นะ เออ
พยุทธเล่นเป็นแค่ตอนปีนั้นน่ะ แล้วก็มีจีคิวกันด้วยแบบตีกันแบบเจ็บ
เย็บเย็บห้าเข็มแหละเนาะ เออ โอ้แสดงว่าบ่บ่เก่าบ่ไม่แล้วเนาะไอ้ย้อนกลับมาแสดงว่าไม่ต่ำกว่า
คอยอยู่ตั้ง อยู่แต่แต่ข่าวกำกัน
เจ็ดเจ็ดปีจริงเหรอน่าบ่ต่ำบ่เนาะเจ็ดแปดแปดปีแล้ว
ประมาณประมาณสิบไหมครับ ประมาณประมาณนี้ตั้งแต่แต้มแต้มสี
ห้าหก ห้าหกห้าเจ็ดห้าหกไหม
ตั้งแต่แต้มสีมาใหม่เลย
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าแปดประมาณ
ปีนั้นแต้มสีเหรียญเป็นพังขี้ใส่หัวใส่ใส่หัวกระรอกพร้อม
เป็นพันพังคีเด่นเป็นกระลอกเออเป็นกระลอก
แล้วก็เพลงที่วิวัฒน์ร้องเพลงหยังก่อน
ผาแดงนางไอ
ผาแดงนางไอรวบซ้ำปีนันดังครับเลย
ผาแดงนางไอ เออ เอาลองให้ฟังไหมให้ผู้ร้องชื่อใด
บอได้แล้วเอาดีๆไปอัดเสียงเพลงอย่างไร
โอ้ยอันคนละเพลง
เอาดิ
ผาแดงนางไอวะ
เออเพลงพี่วัดร้องอยู่นั่นของอาจารย์พรชัยเขียน
อาจารย์พรชัยแก้ว
อาจารย์พรชัยปีนี้ก็ได้รับความไว้วางใจจากอาจารย์พรชัยคือเก่าปีนี้ก็ได้ขึ้นมาใหม่ก็น่าจะเป็นเป็นนิทานมันก็ไปบ่ต่างเก่าดอกลูกนิทานก็ไปบ่ต่างเก่าแต่เพียงแต่ว่าเขาสิหยิบเอาบทใดขึ้นมาเล่นปีนี้อาจารย์เราเขียนมาทั้งหมดสิบ สิบเอ็ดบท
ครับ
สิบเอ็ดฉากสิบเอ็ดตอน
อืม
มีแต่เมืองใหญ่ๆสิบเอ็ดฉากสิบเอ็ดตอนของกำกระดำจากมีสิบสามฉากปีนี้ก็เขียนสิบเอ็ดเพื่อน
ซ้ำเก่าซ้ำเก่า ปู
ของวงสองเออวิทย์ดูวาง
ลำหอด
วงสองรับยังก่อนเอากำกระดำ
กระเดาสอบตัวนี้
อืม
ไอ้เพิ่นเด้ประเทศนี้เออทีนี้ทีมงานเพิ่นสอบกันมวลซืนแต่เหลือทีมเฮาก็ให้สมัครสมานสามัคคีกันนะพูดเนาะมีอะไรเราก็ออกไอเดียช่วยกันถ้าอย่างนั้นไอ้นิทานแท้ๆนะมันจะบ่มีอย่างหลายเด้
คือ
มันจะบ่มีอย่างหลาย มันจะมีฉาก
ลุ้นมึง
ฉากตื่นเต้นมันจะฉากเมืองพญาศรีสุโธเขียดเด้พ่อพญานาคเขียดเกิดขึ้นไปเห็นบ้านเมืองถล่มตอนที่จบแจ้งพอดีล่ะออกเตยล่าพอดีกับเมืองถล่มเหลือใครคราวนี้เหลือพี่ต้นมาถึงยังพี่ต้นเอาพี่จินมากับใครพี่จินมาซ้อมก่อนใช่ไหมลูก
โอเคพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมกดติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
เดี๋ยว
subscribe
เอออีพอเป็นยังไงเนี่ยก่อน
กระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน OFFICIAL นะครับ
เอาบ่ได้บ่ได้ไปซนกับบ่ได้แบบขับไปดีๆแล้วก็วูบไปเสียแล้ว
โอ้ยอันตราย
พ่อพ่อของกิน
มันน่าเป็นห่วงกันในโรคภัยซุมื้อนี่เนาะ
ที่ตนดูแล
สตู
แล้วแล้วเป็นโรคอันตรายด้วยนะครูโรคแบบนี้
ครับ
วูบไปเฉยๆเนี่ย.